สมัยก่อนหนักหนาขนาดไหนฮะอาจารย์
โอ้กูโดนไอ้เหี้ยกูเป็นคนแบบเมื่อก่อนเนี่ยคนเวลาเป็นศิลปินเนี่ยมันต้องไส้แห้ง
อ่าใช่
มันต้องจนหมดกูเป็นศิลปินที่ต้องการรวยดังนั้นมันตรงกันข้ามกับความเชื่อเขาดังนั้นความศรัทธาของเขาศรัทธาความยากจนแต่กูเป็นผู้ที่เกลียดความยากจนกูต้องการให้ศิลปินในประเทศรวย
ใช่ อ๋อ
มันก็จะกูเลยแบบแรงมากสวนกับทุกอย่าง
ครับ อืมใช่
การวิพากษ์ของคนรุ่นอาจารย์กูรุ่นพี่กู
ใช่
วิพากษ์กูว่าเป็นนักการค้ามันไม่ใช่ศิลปินมันเป็นพ่อค้า
อ่าอ่า
กูก็ต้องต่อสู้กับเขา
ครับ
กูแสดงโรงแรมในขณะที่เขาแสดงหอศิลป์กูแสดงโรงแรมหอศิลป์ไม่มีหมาดู
อ่า อ่าอ่า
แสดงโรงแรมแม่งเศรษฐีดู
อ่าอ่า
เนี่ยกูก็บุกเบิกโรงแรมบุกเบิกศูนย์การค้าจนกระทั่งทำให้ แม่งทุกคนเดี๋ยวนี้แสดงโรงแรมแสดงศูนย์การค้าก็ได้ตังค์ร่ำรวย
ใช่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  เวลาคนเขาดูถูกเรามากๆนะอาจารย์ผมรู้ว่าอาจารย์ไม่ได้แคร์มันมีข้อดีของการดูถูกมั้ย
ไม่มึงเข้าใจไหมถ้ามึงไม่มีใครดูถูกมึงเลยนะ ถือว่ามึงเป็นคน กระจอกที่หายเลย คือกระจอกมากเลยเพราะมึงไม่ได้คิดที่อะไรเลย คือมึงไม่ได้คิดอะไรที่แปลกออกไปมึงไม่ได้เป็นนักปฏิวัติ
อืม
มึงไม่ได้เป็นนักสร้างสรรค์มึงไม่ได้เป็นนักแหกคอก
อืม
ดังนั้นคนที่แหกคอกมึงจึงได้รับการดูถูก
อืม
ดูแคลนมึงก็ได้เพราะนั่นถือว่าเมื่อมึงได้รับการ
เข้าใจฮะ
ด่าว่าหรือวิพากษ์มึงมึงจงรู้เลยว่า มึงคืออัจฉริยะ มึงคือผู้คิดต่าง
อ่า
ดังนั้นมึงจึงยอมรับว่าเมื่อมึงคิดต่างมึงจะต้องมีศัตรูเยอะ
อืม
ในการต่อสู้ของมึง
อืมอืม
และการต่อสู้ของมึงนั้นเป็นสิ่งที่หอมหวานที่สุดคือกูชอบกูเป็นคนนักต่อสู้กูต้องการศัตรูเยอะเมื่อกูเป็นเด็กกูชอบศัตรู
อ่า
กูชอบมากกูทำอะไรก็ได้ขอให้ทุกคนเกลียดกูแต่กูไม่เกลียดเขานะแต่กูจะชอบที่เขาเกลียดกูแล้วก็ดูถูกกูกูต้องการชนะทุกคน
อืม ถ้าเฉลิมชัยโกศิพัฒน์เป็นศิลปะ วาดต้องวาดชีวิตตัวเองเป็นศิลปะภาพนั้นจะเป็นแบบไหน
กูคือวาดชีวิตของกูเอง เฉลิมชัยผู้วาดชีวิตของกูเองกูไม่ให้ใครวาดชีวิตกู กูวาดของกูเองกูสร้างชีวิตของกูเองดังนั้นกูจะไม่พลาดเป้าสักอย่าง